สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ อย่างสดแล้ว รถบรรทุกของกองทัพรัสเซียวิ่งมาในแนวหน้าการรบแต่สุดท้ายถูกทหารยูเครนโจมตี จนทำให้ไฟลุกในขณะเคลื่อนที่ไม่ตายก็คางเหลืองงานนี้และกองทัพยูเครนใช้จรวดHIMARSถล่มโจมตีขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานเทพของกองทัพรัสเซียเสียหายยับเยินได้มีชิ้นดี และกองทัพยูเครนทำลายคลังแสงขนาดใหญ่ของกองทัพรัสเซียในภูมิภาค Begolod ของประเทศรัสเซียไฟลุกโชติช่วงชัชวาลรายงานเข้าแล้วกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินนำขบวนเรือรบนิวเคลียร์ซ้อมรบในพื้นที่ประเทศ Cuba ห่างจากสหรัฐอเมริกาแค่ 66 ไมล์เท่านั้น เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพรัสเซียผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่ไฟลุกไปขับรถไปนะครับของทหารรัสเซียผู้รุกรานเมื่อขับรถบรรทุกมาในพื้นที่แนวหน้าการรบแต่แล้วก็ถูกทหารยูเครนนะครับดักเล่นงาน ซึ่งไม่ได้ระบุนะครับว่าถูกทหารยูเครนใช้อาวุธชนิดไหนเล่นงานเอานะครับ แต่สุดท้ายก็ทำให้รถบรรทุกของกองทัพรัสเซียคันนี้ไฟลุกในขณะวิ่งไปด้วยนะครับพี่น้องไฟลุกรุนแรงมากจริงๆนะครับทหารรัสเซียคนนี้แสดงว่ายังมีชีวิตอยู่นะครับยังสามารถขับรถต่อไปได้ แต่กำลังจะชะตาขาดนะครับพี่น้องเมื่อถูกทหารยูเครนเล่นงานแล้วก็ไฟลุกท่วมรถเขาแบบนี้นะครับแต่ก็น่าแปลกใจอยู่นะครับที่ไฟลุกท่วมแล้วไม่ระเบิดขึ้นนะครับสำหรับรถบรรทุกของรัสเซียสุดท้ายก็สามารถวิ่งต่อไปได้นะครับพี่น้องก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทหารรัสเซียคนนี้ห้อยพระอะไรมานะครับแต่สุดท้ายก็ทำให้เห็นว่าทหารยูเครนสามารถเล่นงานรถบรรทุกของกองทัพรัสเซียได้นะครับจนไฟลุกในขณะวิ่งบนพื้นที่แนวหน้าการรบแบบนี้นะครับพี่น้องถ้ามีกระสุนอยู่ในท้ายรถบรรทุกของทหารรัสเซียคันนี้คาดว่าไม่น่ารอดแน่นอนคงระเบิดออกมาแน่นอนแต่นี่ไม่น่าจะมีกระสุนครับคงจะมีแค่พลขับของทหารรัสเซียที่ประจำการอยู่ในรถบรรทุกคันนี้ครับจึงทำให้ไม่เป็นอะไรและสามารถวิ่งต่อไปได้นะครับตามภาพวิดีโอที่เห็นแต่คาดว่าไม่ซีมองเท่งวันนี้ก็คงจะซีมองเท่งวันต่อไปแน่นอนนะครับพี่น้องเพราะว่าทหารยูเครนก็ต้องการปกป้องอธิปไตยกำจัดทหารรัสเซียผู้รุกรานรวมถึงยานพาหนะของกองทัพรัสเซียอยู่แล้วนะครับงานนี้ก็คลิปหน้าแน่นอนและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ชะตาขาดของขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียนะครับเมื่อกองทัพยูเครนได้ถล่มโจมตีขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานเทพของกองทัพรัสเซียรุ่น Pansir S-1 นะครับที่เอามาทำสงครามในยูเครนเพื่อปกป้องน่านฟ้าในดินแดนที่ปล้นประเทศยูเครนไปนะครับในภูมิภาคลูฮันแต่แล้วมาวันนี้ก็ชะตาขาดนะครับเมื่อได้ถูกโดรนสอดแนมของกองทัพยูเครนจับได้นะครับว่าตั้งอยู่ตรงไหนและแล้วก็ได้พบว่าอยู่ในภูมิภาคลูฮันดินแดนที่ปล้นประเทศยูเครนไปนะครับจึงได้ส่งพิกัดจากโดรนสอดแนมไปให้หน่วยจรวด HIMARS ของยูเครนนะครับพี่น้องหรือ F142 HIMARS ครับที่มีเครื่องยิงจรวด MLRS นะครับหรือจรวดสุญญากาศนะครับพี่น้องที่สามารถโจมตีได้ไกลนะครับและแล้วก็สามารถยิงมาถล่มโจมตีได้อย่างแม่นยำใส่ตำแหน่งของระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียรุ่น Pansir S-1 จนทำให้แตกกระจายเลยนะครับพี่น้องเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่เห็นที่แตกเป็นเสี่ยงๆเลยนะครับโดยตามแหล่งข่าวทางทหารรายงานเพิ่มเติมว่ามีลูกเรือ2 ใน 3 คนครับเสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสอีก1คนนะครับพี่น้องซึ่งคนที่บาดเจ็บสาหัสไม่รู้ว่าห้อยพระอะไรมาครับแต่สุดท้ายแล้วกองทัพยูเครนก็สามารถทำลายขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียได้เพิ่มอีก1ชุดนะครับพี่น้องแต่กระจายไปทุกทิศทุกทางเลยทีเดียวจากขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานเทพ Pantsir S-1 ที่บอกว่าเก่งนักเก่งหนามีราคาแสนแพงสุดท้ายก็เป็นอาหารของจรวด HIMARS ของกองทัพยูเครนที่รับมอบจากอเมริกาถล่มโจมตีซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้จะทำให้เสียหายยับเยินและปลิดชีพลูกเรือได้2 ใน 3 คนนะครับอีก1คนก็บาดเจ็บสาหัสไม่รู้ว่าสาหัสขนาดไหนนะครับแต่ลูกจรวด HIMARS งานนี้โดนไปทีมีหวังเจ็บหนักมากๆนะครับถ้ามีชีวิตรอดออกมาจาก HIMARS ได้ถือว่าดวงดีมากๆเลยนะครับพี่น้องแต่สุดท้ายแล้วก็ทำให้ Pantsir S-1 รัสเซียสูญเสียอีก1ลำนะครับและสูญเสียชีวิตทหารรัสเซียอีก2คนไม่สามารถนำมาเล่นงานประเทศยูเครนได้ต่อไปตกเป็นปุ๋ยในดินแดนของยูเครนและกลายเป็นเศษเหล็กในแดนของยูเครนต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองทหารรัสเซียเองและยุทโธปกรณ์ของกองทัพรัสเซียเองที่อยู่ดีไม่ว่าดีมารุกรานประเทศยูเครนมาปล้นแผ่นดินของยูเครนไปตามคำสั่งของเผด็จการปูตินสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนได้ทำลายบริเวณพื้นที่ทางทหารของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินที่ตั้งอยู่ในภูมิภาค Begolod เมืองของประเทศรัสเซียนะครับที่ติดกับชายแดนยูเครนโดยข่าวได้รายงานว่ากองทัพยูเครนนะครับได้ใช้ขีปนาวุธของจรวด HIMARS นะครับพี่น้องถล่มโจมตีต่อคลังแสงของกองทัพรัสเซียในภูมิภาค Begolod จนทำให้คลังแสงขนาดใหญ่ของกองทัพรัสเซียแห่งนี้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดไฟลุกโชติช่วงชัชวาลตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยครับพี่น้องมองไกลๆอย่างแรงขนาดนี้อยู่ใกล้ๆคงจะแรงน่าดูนะครับไฟลุกเสียหายวอดวายยับเยินนะครับที่เป็นคลังกระสุนคลังแสงของกองทัพรัสเซียที่เก็บยุทโธปกรณ์หรืออาวุธไว้จำนวนมากที่คลังกระสุนแห่งนี้นะครับพี่น้องโดยข่าววงในรายงานเพิ่มเติมว่าคลังกระสุนแห่งนี้มีทุ่นระเบิดต่อต้านรถถังทุ่นระเบิดต่อต้านบุคลากรและกระสุน TNT ประมาณ 5,000 ลูกนะครับถูกทำลายมีรถบรรทุกอูราน 4320 ถูกทำลายในพื้นที่แห่งนี้ด้วยและเสียหายอีก2คันนะครับพี่น้องตามการรายงานตามแหล่งข่าวทางทหารและที่มาของข่าวนี้ที่ได้รายงานไว้นะครับงานนี้กองทัพยูเครนก็ได้ใช้อาวุธหนักเล่นงานในพื้นที่ของประเทศรัสเซียแล้วนะครับพี่น้องเพื่อไม่ให้กองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินนั้นนำอาวุธยุทโธปกรณ์จากคลังแสงคลังกระสุนแห่งนี้นะครับไปเล่นงานทหารยูเครนในพื้นที่หน้าการรบหรือเอายุทโธปกรณ์เหล่านี้ไปเล่นงานประชาชนชาวยูเครนที่อยู่ในเมืองนะครับพี่น้องงานนี้ กองทัพยูเครนก็สามารถจัดการทำลายการส่งกำลังบำรุงของกองทัพรัสเซียอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อไม่ให้มีการเติมกระสุนเติมอาวุธจากคลังแสงแห่งนี้ไปเล่นงานประเทศยูเครนได้ต่อไปไฟลุกโชติช่วงชัชวาลเลยทีเดียวนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่รายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศนะครับรายงานไว้ว่ากองทัพรัสเซียเหิมเกริมทำการซ้อมรบในมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับระหว่างทางไป Cuba โดยเรือรบรัสเซียหลายลำรวมถึงลำหนึ่งที่มีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรวมถึงเรือดำน้ำนะครับได้จัดการซ้อมรบจำลองในมหาสมุทรแอตแลนติกขณะเดินทางไปเยือน Cuba นะครับโดยการเยือนครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างรัสเซียและ Cuba แต่กลับเพิ่มความตึงเครียดให้กับชาติตะวันตกนะครับและเกิดขึ้นหลังจากที่เผด็จการปูตินผู้นำรัสเซียเตือนว่าการที่ตะวันตกอนุมัติให้ยูเครนใช้อาวุธของตนโจมตีเป้าหมายในรัสเซียถือว่าเป็นการคุกคามและรัสเซียนั้นประกาศว่าอาจมอบอาวุธให้ศัตรูสหรัฐเพื่อเป้าหมายเดียวกันก็เป็นได้นะครับพี่น้องงานนี้กองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินก็เหิมเกริมอย่างมากนะครับได้ทำการซ้อมรบในระหว่างมาพื้นที่ของประเทศ Cuba ในเมืองฮาวาน่าเมืองหลวงของ Cuba นะครับพี่น้องซึ่งงานนี้สหรัฐอเมริกาก็รายงานเพิ่มเติมว่าได้ส่งเครื่องบินตรวจการมาสอดแนวอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อตรวจการดูขบวนเรือรบนิวเคลียร์ของกองทัพรัสเซียชุดนี้นะครับว่าทำอะไรตรงไหนบ้างเป็นภัยคุกคามต่อประเทศสหรัฐอเมริกาได้หรือไม่นะครับและมีรายงานเพิ่มเติมว่าชาวบ้านรัฐฟลอริดานะครับเห็นขบวนเรือรบเทพของกองทัพรัสเซียอยู่ห่างจากฟลอริดาประมาณแค่ 66 ไมล์เท่านั้นนะครับพี่น้องงานนี้ก็ต้องคอยจับตาดูสถานการณ์การซ้อมรบของรัสเซียใน Cuba ต่อไปอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากับเพียงเท่านี้ถ้าพูดไปชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีวันต่อไปขอบคุณมากๆครับ